คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนไปพบกับชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ที่มีขนาดถึง สอง เมตรกันค่ะ รุ่นแรกนะคะ รุ่น แซด สองศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้มีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ รุ่นนี้จะมีตู้เก็บของให้ทั้งสองด้าน โดยด้านในนะคะจะมีชั้นวางมาให้ถึง สาม ชั้นเลยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะเป็นตู้ sideboard สีเทาตัดกับอลูมิเนียมขอบทองค่ะ และตัดกับลายไม้ เป็นรุ่นที่มีจุดเด่นด้านดีไซน์ มีความเรียบแต่สวยมากๆค่ะ รุ่นต่อมานะคะ ชื่อรุ่นว่า วี สองศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้มีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ลึกอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ ปิดผิวด้วยลายไม้ตัดด้วยลายผ้าครีมค่ะ มาพร้อมกับชั้นวางจำนวนมาก และบานประตูเปิดปิดเพื่อความสวยงามอีก สี่ บาน โดยชั้นด้านในสามารถปรับระดับได้ค่ะ ค่ะ รุ่น MOTIF นะคะ รุ่นนี้มีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ความลึกของตัว sideboard นะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีก็คือสีขาวและสี solid หรือที่เราเรียกกันว่าสีลายไม้นะคะ ส่วนตัว sideboard รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับช่องร้อยสายไฟ อีกทั้งยังมีลิ้นชักเก็บของจำนวน สอง ช่องค่ะ และบานเปิดเก็บของจำนวน สอง บาน อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของลิ้นชักนะคะ ตัวของตัวบานนะคะ จะเป็นบาน soft close ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านสไตล์มินิมอลมากๆเลยค่ะ ค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าเพิ่มเติมได้ภายในร้าน Sirinath Smarthome ได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ